โอ้ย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 ค่อยแน่ค่อยแน่ อย่าซิ่งอะไรเตี้ยโอ้โอ้อย่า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 
แม่ยายค่อยมาเอาเงินได้มื้อนี้
เอาแม่นหยัง มาหยังเกาะ
มาเอาเงินจ้า
เงินนี่หยัง
เอาก็อันนัดกันไว้เมื่อวานหั่นนี่เจ้าพนัดค่อยมาเอามื้อนี้เนาะ
เอานัดมื้อนี้จังได ก็ยังว่ามื้ออื่นจังมาเอา
เจ้าเอามื้อวานนี่แหมก็มื้อนี้ตัว
มื้ออื่นก็มื้ออื่นมื้อนี้จังไดมื้อนี้ก็คือมื้อนี้
บ่แม่นมื้อนี้บ่
บ่แล้วมื้อนี้ก็มื้อนี้เนาะมื้ออื่นก็มื้ออื่นพุ่นตัว
เฮ้ย มื้ออีกแล้วมื้ออื่นวะติ
เออมื้ออื่นมันจังมาเอาเด้อ
อีหยังวะเมื่อวานนี่ก็ว่ามื้ออื่นมื้อนี้ก็ว่ามื้ออื่น
ได้แท้นะมื้ออื่นนะยายจงอย่าให้มาหลายเที่ยวเด้
เออได้แท้ละมื้ออื่นมาเอาโลด
โอ้มื้ออื่นบ่แม่นมื้อนี้